ฝนขาดช่วงทำให้ รุ้งตะวันช้างสาร ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปลูกพืชระยะสั้นจะเป็นศูนย์การแบ่งปันองค์ความรู้ทางการเกษตร แบ่งปันต้นกล้า พืชผักสวนครัวให้กับกฐิน จะมีรสชาติอร่อยหวาน
แบ่งปันต้นกล้านะครับพืชสวนครัวให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลพังยางนะครับท่านสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลา ในวันนี้ นะครับก็ตามคำกล่าวในเรื่องของเมลอนสีทองนะครับ จะและประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบนะครับและเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่
เกิดเป็นเมลอนณวันนี้ เพราะว่าศูนย์เรียนรู้ฝนตกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรา ไม่ว่าจะให้ มีแรงบันดาลใจตรงที่ว่า
แต่อันนี้มันเป็นการเกษตรระยะสั้นสามารถหมุนเงิน เข้า
ใช้หนี้สินใช่ไหมคะ ว่าจะมีใบหน้าที่อร่อยหวานฉ่ำขนาดไหนนะคะ ลูกเมลอนทุกลูกเรามี QR code สแกน
ค่ะแล้วก็ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้มันในสีส้มกรอบแต่มีความหอมนะคะ มีความหอมค่ะ เนี่ยค่ะ นี้ค่ะ เพราะว่าเขาออกลูกแล้ว แต่ว่าจะมาลุ้นเรื่องรสชาติ ถ้าว่าตรงตามนั้นก็จะมาขยายมุกสีทอง ค่ะ ไข่มุกสีทองเนี่ยจะออกในได้ทานนั่นคือ รุ่นที่เพราะว่าจะเหมือนกับฟางรองลายน้ำอย่างเดียวค่ะ ที่ จะทำให้
และหลังจากนี้เดี๋ยวเราเตรียมเลยนะคะ
ค่ะ